คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับบ่ายๆ สามโมงนิดๆเนี่ยรู้สึกว่าท้องร้องหรือยัง
ทำไมอ่ะ เหรอร้องแล้ว
แหมอยากจะพาไปดูเมนูนี้หน่อยที่ร้านนี้วิธีการยำของร้านนี้บอกเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหิวเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆท่องเอาไว้เลยว่าของอร่อยต้องรอหน่อยอย่าใจร้อนเพราะว่าพ่อค้าเขากำลังละเลียดกับการปรุงยำแบบนี้ครับ รอหน่อยรอหน่อยอย่าใจร้อน หยอดน้อยแต่หยอดนะค่อยๆหยอดนี่ฮะนี่ไม่ตักเป็นช้อนไม่เทพรวดพลาดครับ
เดี๋ยว
นิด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 
เดี๋ยวถ้าถ้าดิฉันสั่งยำเนี่ยหนึ่งอะสมมติพี่คะยำหนึ่งถุงยำหนึ่งถ้วย
อ่า
หนึ่งเมนูนิดรอชั่วโมงหนึ่งไหม
สั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา
ว้าย
แซวเล่นแซวเล่นนะฮะเอาร้านนี้ครับลูกค้าต้องใจเย็นๆนะต้องรอหน่อยนะฮะเพราะว่าพ่อค้าค่อยๆหยอดเหยาะน้ำปลา
โอ้ย
น้ำปลาไม่ได้เป็นขวดด้วยนะครับ
ใช่
นี่เปิดจากกระปุกแต่เขากะปริมาณไงให้เป๊ะถูกไหมคุณก็ต้องนี่อากีหยดแล้ว
ทำไมไม่ตักเป็นช้อนไปเลยอ่ะ
แล้วบางคนเขาไปนับนะคุณ
เอาเหรอ
ประมาณเกือบสามสิบครั้งสามสิบหยดนะเนี่ยมันอาจจะได้สูตรพอดีไงนี่
โอ้ อ๋อเป็นสูตรของเขาใช่ไหม
อาจจะหรือเปล่าไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออทำไมไม่ตักเป็นช้อนอ่ะบางคนก็สงสัย
เอออ่าอ่า
ตักเป็นช้อนแล้วบางทีมันอาจจะเกินหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เกินไปไงสูตรความอร่อยมันต้องเป๊ะที่เนี่ยเหยาะเหยาะเหยาะประมาณสามสิบครั้งเป๊ะโอเค อร่อยเลย
โอ
ร้านยำนี้เปิดขายช่วงกลางคืนครับแถวย่านบางลำพูถนนข้าวสารครับในกรุงเทพเจ้าของ
้ย
TikTok ถ่ายคลิปเอามาลงไว้บอกว่านี่คือตำนานแห่งการยำอีกตำนานหนึ่งเลยครับคนคอมเมนต์เยอะมากหลายคนบอกว่าเฮ้ยจำได้จำได้ร้านนี้เจ้าของร้านชื่อพี่นพ skill การตักยังคงเหมือนเดิมเลยเหมือนแปดปีที่แล้วเลยค่อยๆเหยาะค่อยๆเหยาะฮะ
เออ
ร้านนี้เป็นร้านประจำชอบมากไปสั่งก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมงนะเพราะว่าพี่เขาจะค่อนข้างละเอียดมากครับนี่ฮะแล้วก็ใช้เวลาพอพี่แกหยอดเสร็จปั๊บมาปลุกเราด้วยนะบางคนแซวนี่ฮะอร่อยนะคะร้านนี้นี่ถ้าเล็งดีๆเนี่ยทีเดียวจบเลยนะบางคนบอก
ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าคุ้มค่าแห่งการรอคอยและนี่ฮะการันตีว่าอร่อยจริงแซ่บจริงฮะ
เมื่อกี้ที่ฉันเห็นคอมเมนต์สั่งก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมงเพราะพี่เขาพิรีพิไรมาก
อ่ะใช่ เนี่ยพี่เขาจะค่อยๆยำค่อยๆยำแบบนี้ฮะคือตอนแรกเห็นแค่ตอนหยอดและหยดเนี่ยคนก็สงสัยเอ๊ะเขาทำเมนูอะไร
อ่า
นี่เจ้าของ TikTok ไปถ่ายมาให้ว่านี่เขาทำยำไงพอหยอดได้ปั๊บคราวนี้ปรุงแล้วฮะโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันเข้ากันครับ
อืม
ทุกคนยืนยันร้านพี่นพอร่อยมากเอาล่ะเดี๋ยวจะไปลองชิม ยำมะม่วงกุ้งสดพล่ากุ้ง
สั่งแล้วรอ
น้ำลายไหลเลย
รอหนึ่งชั่วโมงคุณรอไหวไหม
ก็สั่งตอนนี้แหละฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาตอนหนึ่งทุ่ม
โอเคเลิศมาก
อร่อยพอดีเลยเสร็จ
เออ